เป็นแดงแท้ท้องนะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สีเขานะ
สบายดี เอฟ ซีเบิดทุกคน
น้องดีดีคือเป็นตะแพงแท้
ปาดมือนี่ พี่น้อง
ก็มาเป็นตะแพงแท้
สบายดีจ้า
ญาติร่วมตัวเมื่อนี่พี่น้องญาติพี่น้องร่วมตัวกันได้เมื่อนี่
ซื้ออันนั้น ซื้อของกินมากินข้าวแรงกัน
บ้าหลานก่อยคือว่าหลายคนแท้
อืม
เดี๋ยว
<laughs>
ว่าที่ชื่อพันปลาผัดฮานเจนงนะบ่เปิด
อุ้ยเฮ้ย
พี่นางว่า อันตอนสุภาพขึ้นสวรรค์ว่าสิเลี้ยงเลยขึ้นไปหาสิเลี้ยงเลยจังบ่อยากเมื่อบัดนี้ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าสิลงไปกินข้าวห่วมอีกเด้อว่าซะ
ลุงถามว่า ยังบ่คักได้ยังบ่ได้ไปกินครบอันไอ้น้องเพิ่นว่า
เ
เอ
ก็เลยว่าเออ
ออ
อยังบ่คักอยู่
หาโอกาสไปเดี๋ยวนะจากมือนะเพิ่นว่าแล้วก็
เออ อ้ายกกหมู่พี่น้อง
นี่ก็ได้โอกาส
ยังบ่คักอยู่
เอ้ย อยากมาหาน้องหานุ่ง
ยังบ่ได้กินครบน้องเพิ่นว่า
มื้อนี้มื้อนี้ก็บ่ขายก็ได้น้องก็สิมาครบบ่ครบ
เออ
<laughs>
น้องไผ่มาแล้วบ่
ว่าจิดาซีนเอ็ดแก้วกันเนาะ
เออ เราอยากบอก
เอ็ดบ่แก้วนะ
โอ้ มาครบ
มา
อันนะ
ยังแต่ลุงแดง
ซื้อมาห้าโตบ่ได้ให้เจ้า
ลุงแดงป่าดำบ่ทันมา
บอกป้าดำนะจ๊ะ
เฮานัดเฮาบอกลุงเพียงว่าประมาณสี่ห้าโมงเด้อป่าสิมาฮอดบอก
พอดีเอ็ดกินท่า
บอกแต่คืนนี่
ลุงท่าเพิ่นนัดกับจานเขียวบ่สิมา
น้ำโซกน้ำโซกเอ้ย
อันนี้ก็เพิ่นว่าได้มาบ้านครั้งแรกได้นี่นะเพิ่นไอ้น้ำโซก
น้ำโซกแม่นติ
น้ำโซก
เออเพิ่นยังบ่ได้มาจากเทื่อใด
น้ำโซกฮะก็มาบ้านบ่ลูกมาบ้านครั้งแรกเป็นจังไดหาป้ามาลูก
มาบ้านครั้งแรกอ่า
เป็นจังได มาบ้านครั้งแรกเป็นจังได อยากยืดห่างเนาะ
ของอันน้องไข่มุกอันนี้
เออกินแน่กิน
ป้
ของป้า
ยัง
าได้หยังเนี่ยมานะบ่ อันไปหาน้องนุ่งไปหาอยู่เฮือนอยู่ซ่านยังบ่เจ็บใจยังบ่คักพี่น้องเอ้ย
ได้ไก่อบ ผักกระปุ้น
ยังบ่อันสนิทใจยังบ่เจ็บใจ
ให้กระเจ้าสับให้เลยนะนี่
ท่านยังลูกอ้าอีหยังอันเบิ้งเบิ้งเบิ้งอีหยังปากคอ
ไก่อบห้าโต
โอ้
นี่
อันซีนจิซอยดา
ป้าซื้ออีหยังมาเนาะผู้
ตัวเผ็ดตัวบ่เผ็ด โตหนึ่งสี่สิบแปดพัน
จักโตพี่อันนี้นะ
คนแมวได้ป้าบอกอย่าอู้คนแมวนะมันคัน
ห้าโตนี่สองโตนี่สามโต
ซื้อหาโตโตละสี่สิบแปดพันผู้
แม่นสองแสน
ป้
เอ
สี่
า
อ จะเป็นนอกบอสโอ้
ป้า ซื้อกระปุ้นได้กระปุ้นผักก็เด้อเดี๋ยวเอ็ดพันตำน้ำเจียว
พี่นางมากับอ้ายมาแต่ละเทื่อนี่ กำไรเขาแล้ววะสะสมสะสมยอดไว้มาซื้อกับเขาวให้น้องหนุ่งกิน
แป้งมาเขาอันหนึ่งข่าวและอีร้อยมาและ
บอ นึ่งมาเต็มแล้วเศร้านะ
พี่นางว่าเราเอามาเต็มเลย
เข้ากับบ่ต้องนึ่งมีแต่เฮ็ดของกิน
เป็นยังไงครับรถมาอ้ายเมื่อยบ่ เออ
อู้สบายดี
อย่าเฮ็ดคนแมวนะโอ้ย
น้องบอสนะ อันนี้แล้วเราจังจัดกับข้าวมีจะ
เดี๋ยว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 บอกขึ้นมาอืม
ไปเฮ็ดล้างผักร้านนะ
พักผ่อนก่อนนั่งก่อน
ไปเฮ็ดกับแม่ไข่มุกแล้ว
พักผ่อนสักก่อน
พักผ่อนก่อนให้เศร้าห้อนก่อน
เอา
มาตั้งไกลอย่าเพิ่มเมื่อเพิ่มมาได้
สบายดีอ้าย
นั่งเล่นนอนเล่น สวัสดีค่ะ
ยังบ่แจมใจว่าขึ้นเมื่อของได้นี่บ่
เออยังบ่เจ็บใจ
อันน้องนุ่งไปหาซื้อกับข้าวให้กินกับเบิดหลายยังบ่เจ็บใจบัดนี้สิเอามาสู่น้องสู่นุ่งกินให้มันเบิดคู่คน
ลูกค้าสิมาอีกแล้วว่ะ
เว้าอยู่ตลอดอันบอกมื้อใดสิเมื่อมื้อใดสิเมื่ออยู่
บัดนะ
โอ
เอ้า
้
<laughs>
ว่ะ หากะพาเพิ่นไปหาหมอมาเด้ว่าหาเงินก่อนไปหาหมอก็เงินเท่าเดิม สามพันสี่
เออ
ข้ามไปมุกนั่นเด้มุกอินเตอร์ บ่ได้ไปแต่หาหมอได้ไปพาไปซื้อเครื่องอันนั้นเพื่อนอีก รวมกันเมดหกพันบาท
กินไหม
บัดนี้ บ่ได้ไปแต่หาหมอถ้าไปเลาะเที่ยวน้ำ
อืม
โอ้ยมื้อนี้มื้อสั้นวันดีแล้วเนาะน้องน้องอันนั้นน่ะน้องชายเจ้าก็มาน้องไผ่เจ้าก็มา
อืม
หาโอกาสยากได้
นี่แม่ลูกมันถือผ้าคอ
น้องชายศรีวิไลนี่ส่วนมากเพิ่นสิบ่อยากมาได้เพิ่นปลาไก่ตีเพิ่นเด้
เออก็เลยว่า
มื้อนี้เสียสละมา
ป้าตีได้ ไปเสียไปพูดก่อนสบายดี
อืม ให้ป้าแจ้ให้ป้าแจ้ให้ป้าแจ้ให้ลูก
อีร้อยหิวของไปน้ำไปน้ำป่าลูก
น้องบูมใหญ่เลยเนาะ
<laughs> อ่าตื่น
ท่วมท่วมป้าเลยเด้อ
อ่าป้าบ่เห็นจักเทื่อตื่นแล้วบัดนี้
ขาวขาวๆเนาะ
เออ
ลูกอ่ะ โอ้ยถือหมากอ่อนพอดีอ่ะลูกอ่ะ
ไข่มุกเอ้ย ไข่มุกในใส่น้องได้อีหละ
แขวออกไข่มุกตัวนี้
แขวเพิ่นออก
เออ เริ่มออกคือกัน บัดสิให้เอ้ยอันน้องบ้าบ่คือหาบ่บ่ให้จักเทื่อได้น้องบานะ แขวแล้วออกแล้วก็หัวคือมีเลือดแม่
ได้ร้าน แก้ให้เด้อป้า
ทำไปลูก อ่ะเออ
ฝืนดีๆเอ
แก้ให้หลาน้
ยผู้หมูอ้วนไปนอนกินอยู่เลย
เอาลูกอ่ะ แซ่บอ่ะน้องบ๊อบเอาบ่ เอาบ่ลูก
โอ้โอ้ตกได้ลูกน้ำโซกเอ้ย
เราทองอังกฤษเราทองอังกฤษ
อ้าว อ้าวอ้าว
ก็หมักแมวแท้คนมันเขาดังเนี่ย
นั่นเนี่ยบอสก็ห่วง
อย่า อย่าปล่อยปล่อย
บอสก็ห่วงแมวมาแล้วละเจ็บตาเห็นบ่ ขี้ตาผุยันแมว
ป๊อปมันมันมันปักคอลูกน่ะมันปักคอป้าป้าป้าล้างมือเอามักสลี่ก่อน
มามาสิสวด มักเมกา
กินบ่นี่ กินบ่
เจ้าอย่าเป็นหน้าร้ายแม่ว่าเวียกกันแป๊บนึง
กินซ้ำบ่กินแต่ยา
ก็จะว่านอนกินดีๆอยู่ป้ามีแต่ลูกแต่หลาน ผู้นี้แหละเป็นตาสั่งแท้ๆผู้ หมูได้อันนี้นะ
เด็กตาสมบูรณ์
หมู พูน
เด็กตาสมบูรณ์เฮ้ย
หมูตั้งแต่เกิดยันหอดจักปีแล้วนี่
เพิ่นไปเห็นนาคในวัดสวยเพิ่นน่ะ เพิ่นไปว่างามได้สวยเพิ่นน่ะ อ่าทางนั้นก็ตามสวย
สวย
อืม
ตกเด้อค่ะเด้อ
สวยเพิ่นว่าทุจ้าเพิ่นว่าเพิ่นเคยนบเพิ่นก็นบว่าให้เพิ่นน่ะทุจ้าเฮือว่าซะ
สวยสุดจ้า
ไปสมโพธิผานำ ตีสองอย่างนอน
บ้าคือมาหูแท้
โยนโยน
หมักซินหมักทำแต่ว่าเจ้าไปสมโพธิว่าซะ
มันโหมันกินนมแม่สิ
เออกินนมแม่ คัดกินนมแม่แล้วอยากหูคนนะ อู้คือน้องบูมนะ น้องบูมน่ะก็หูใหญ่ไว้
หมอเนี่ยพวงแมว
น้ำโซกเอ้ย น้ำโซก
สี สีม่วง
น้ำโซกเอ้ย
หมวกฮิปฮอป
อาใส่หมวกมึงดูน้ำโซกใส่หมวกดู ว้าวว้าวว้าวคือคนไทยใต้อยู่บ่นี่คือปักเซ่อยู่บ่เบิ่งอู้คือปักเซ่อยู่ได้เนาะ กินได้ ปากเซ่ ผู้บ่าวปากเซ่
ลงมาลูก
อืม
ลงมา มา
สิโกสิกวนแล้วเนาะผู้บ่าวปากเซ่เดี๋ยวเบิ่ง
เกิดแล้วลูก
ว่าโกกวนคือพอไล่บ่ เอ้
คือ
<laughs> มันเด้อหัวเพิ่นน่ะงอนเด้อ งอนเด้อป้ามามาอุ้มเอาหลานเนี่ยกว่ายันตกเตียงนี่
ตกยังคนนั่งสบาย
โอ้ย
มันอย่างเป็นแล้วมันแหลกเลย
มันฮอดมันก็หาอุ้มกัน
เดี๋ยวมัน
สบายดี
เดี๋ยวมันกะ ขาลง
เออเพิ่นลืม <laughs> ไข่หมกเด้อลูก
เอาไข่หมกได้ลูก
ปล่อยแมวนะปล่อย
ไข่หมกเด้อสบายดีป่ะลุง สบายดีดู
หมุกสบายดีเห็นได้ไข่หมุก
คนงามเลยนี่
เจ้าเห็นได้ เฮียนพี่หาอย่างนั้นเห็น
<laughs> แฮ่ฮ่าฮ่าของดู ไอ้ ร้านจ้านะ ใส่หัวฮ่าฮ่าฮ่า ข่าวพลังคนนะ
เอาหมวก
บัตบัตบัต what is this what is this เนี่ย <laughs> ลุงท้า เขาถามว่า what is this แฮะหมอวะ
ถามอีกด้วยอ้ายมันเสือเสือสีหยังถามด้วย
เออ
ถามอังกฤษน่ะ
ภาษาอังกฤษว่ะ
อืม
อ่ามามาลุงท้าสิถามภาษาอังกฤษ
อ้าวลุงพี่
นี่นี่
สบายดีสบายดี
แฮะไหนเห็นวะ
ลงพักมา
นะฮะน่าสวยดิ
ลืมสิว่า
เอาหมวกไว้มาใส่
เขาอยู่
<laughs> ลุงท้าลืมสิว่าอังกฤษน่ะได้เด้อ
ถามว่าสีหยัง
ถามนู่นน่ะสื่ออันน่ะสีหยัง
ตู้ในห้างน่ะก็ดังคือกัน น่ะ
What color is your shirt?
เอา
บัดบัด ลุงท้าถามนั่น
บอกซะ
กระไรขนาด วัดมือขนาด
What color is your shirt? Your shirt. Your shirt. ลืมเลยเดี๋ยวภาษาอังกฤษ
ไปอยู่ได้กับมา
เออ
เอาลูกเอาเอ้ยไปไหนน่ะ
ไปดิไปดิ
ไปไหน
ฮ่าฮ่าฮ่า
เขาให้ไปขึ้นมาค้ามให้
ความหวานบ่
บอกครับสม
สวัสดีครับ
สบายดีไหมพี่น้อง
อันอยู่ไผอยู่หน้า
นอนอยู่นะ
อีหยังเหรอ
โคนหนักขี้โก้ขี้กวนพระลำลาม
เราสากรถขั้นนี่แหละ
นี่เด้ พระเพิ่นนั่น ในคอนั่น กันปืนได้อยู่บ่
โอ้มันถือกับกันได้เนาะ
<laughs> เอาปืนมายิงมึงดู
เพื่อยาแต่มันบ่ถือกันแล้ว
<laughs> กันปืนได้อยู่บ่
เออต้องกัน เอาไปนํตลอดบ่
บ่บัตรมันเบิกเลยถือเข้ามานี่
แบตเบิดบ่กี่ได้จังมื้ออย่างเบิดนี่
เดี๋ยวนี้มันก็ได้
มันสิเบิดแล้วไฟเปิดเงียบ
เมื่อนี้ดีใจพี่น้อง ไอ้กับน้องมาอบอุ่นเด้เมื่อนี้ นานๆที่ปีละปีละเถื่อปีละหนเนาะพี่น้อง คันแม่อยู่นี่ก็ปีหนึ่งสองสามเถื่อเนาะไอ้กับน้องมาโฮมกัน
ไม่หลายกว่า
แม่บ่อยู่นี่ก็
ไม่หลายกว่าจะลง
หาเวลายากพี่น้องเอ้ยไอ้กับน้องก็ได้
อืมบ่เห็นลูกบ่เห็น
แต่ว่าลุงท้านี่ก็มาประจำ
อืม
อ้าวญาติกันถิ่มหอยบักซาลี
สงคราม สงครามแมว
<laughs> สงครามแมว
สงครามแมวหืมไปห้างก่อนลูก
เอาเอาเอา
ที่เขามาเงียนน่ะ
ห่วงได้เพิ่นนี่
ได้เท่า สองปีเลยเนาะ
เห็นแต่ตัวสองเส้นตัวเส้นเดียวหาบ่เห็น
อืมเอาน้องอ่ะ
อะไร
อ้าวปากเซ่ขึ้นละไปเอาลูกอ่ะ
บ่าวปักเซฮักสาวเซโน
อืม อืมเอา
คนที่ซื้อล้างอะตายหลายคัน
บู
อืมล้างมือก่อนล้างมือก่อน
๊ย
อย่าสบายดีลุงนะ
ดื้อพอแล้ว
สบายดีงามๆก่อนสบายดี
มันว่าอย่างนั้น
จะเล็มมือน่ะใครเถอะมือเปลี่ยนหอยตาพอดี
โอ้ยกูอยู่ซื่อ
โอเคก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง ยังรอป้าดำ ลุงแดงเนาะจะสิมาหรือบ่ สิขอปิดคลิปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อรอชมคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดี